ครับก็สวัสดีครับพวกผมนะครับ Nell Foot Sell Froy นะคลิปนี้เราก็จะมา รีวิวลำโพงฮะ รีวิวลำโพง aiwa กันนะครับนะคลิปนี้ โอเค เคลียร์ของกันนะแม่ง ของใกล้ตัวผมมันเยอะมาก เดี๋ยววิวไม่สวย เลยนะครับ เป็น aiwa รุ่น RetroPlus นะครับนะ เป็น aiwa ที่คมอีกตัวหนึ่งนะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับ มาเรามาดูกันนะ เดี๋ยว กำลังขับประมาณหกสิบวัตต์นะครับ จริงก่อนหน้านี้ผมมีตัวเล็กแล้วนะครับแต่ว่าตัวเล็กมัน เสียงก็ดีแหละแต่ว่า มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับเปิดกลางแจ้งแล้ว มันมันไงเสียงมันจะดูแบบ ดังไม่พอนะ ถ้าเปิดในห้องเออโอเคอยู่ ผมก็เลยแบบอยากได้มันดังกว่านี้นะแต่เสียงเหมือนเดิม ให้เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะอันนี้ใหญ่กว่า อันนี้อาจจะเป็นมิติเสียงดีกว่าอ่า ผมชอบความเป็นเสียงของมันนะครับ นะ ว่าเบสมันนุ่มนะครับ นะอันนี้ต้องยอมรับเบสมันไม่แน่นนะอ่า คุณต้องยอมรับตรงนี้นะครับถ้าคุณซื้อ aiwa เนี่ย เบสมันไม่แน่นนะครับ แต่ว่าเบสมันนุ่มอะฟังลูกทุ่งนี่คือแบบ มันมันมันเพราะอ่ะเออ ทุกเออย่านเสียงมันอาจจะแบบ นะ ย่านเสียงมันอาจจะสู้ Marshall ไม่ได้อะนะครับแต่ว่าในงบนี้ ผมบอกเลยว่าไม่มีอันไหนที่คุ้มกับรุ่นนี้แล้วล่ะ คือจะไปเทียบ Marshall ไม่ได้หรอกจริงๆ ผมเห็นเขาเทียบกันมาเยอะแล้วมันมัน <laughs> ไม่ได้อะมัน ก็มันคือกระดูกคนละเบอร์อะเฮียจะไปเทียบกันได้ไงเออ ของมันคนละเกรดกันอะอืม เดี๋ยว ผมต้องตัดคลิปเพื่อเอาเอานี่ออกนะมันหนักมากเลยนะครับนะไปหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่าออกมาแล้วนะครับ ตัดคลิปมาอย่างโหดนี่เลยนะครับกล่องเป็นแบบนี้นะ เอ็ม ไอ นะเป็นมี่ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะมี่ <laughs> เป็น Gen สองนะครับผมสั่งสีดำมานะ ว่าผมมีตัวเล็กแล้วนะตัวเล็กผมเป็นสีไม้นะ ผมผมสั่งตัวนี้มามันใหญ่กว่ากันก็เลยสีดำนะเพื่อความหลากหลาย ผมว่าจะขายตัวเล็กอยู่นะครับก็ใช้ตัวนี้แทนแหละใช้ตัวตัวเล็กผมว่าจะขายแหละ ก็ไม่อยากมีเยอะขายนะลำโพงมีสองตัวมันก็เฮียมันก็ไม่ใช่ว่าจะดี เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ
ยาวนาน เจ็ดสิบ กว่าปีนะครับ ก็คือเสียงเพลง aiwa เนี่ยจะมีความนุ่มลึกแล้วก็มีเอกลักษณ์
โอเคครับผมก็ใช้คัตเตอร์กรีดมาแล้วนะ
Retro Heritage ที่เขาให้มาเล่นเนี่ยก็สามารถ
ใครจะไปเทียบ Marshall ก็คิดให้ดีนะครับ
พอมา matching กับตัว
แค่ราคาก็ต่างกันแล้วเฮีย
มันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่คือให้
ไม่เทียบกันได้ไง
ฟังเพลงที่ ตัวเองชอบฟังอยู่น้อยแล้วกัน
ถ้าคุณอยากได้ย่านเสียงให้มันดีทุกอย่างเอา Marshall ไปเลยนะไม่ต้องซื้ออันนี้หรอกอืม อันนี้มันมันเหมาะกับคนสำหรับงบน้อยแต่อยากได้เบสอยากแต่อยากได้ลำโพงเบสหนักเออ เนี่ย หนักแต่นุ่มนะแต่ไม่แน่น
มาเจอ
ก็แน่นนิดนึงอ่า
รีวิวลำโพง
เอาไปเปิดเพลงร็อกอ่ะบอกเลยว่า
ไอว่าเข้าอีกแล้วนะ
ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับไอ้ว่า เปิดเพลงร็อกแล้วแม่งแบบจากเพลงร็อกกูกลายเป็น เพลงลูกทุ่งเลยครับ ไอ้เหี้ยแบบเบสกระเดื่องคู่อะไรเงี้ยมาเนี่ยแล้วมันเบสมันนุ่มอ่ะแล้วมันตึ้ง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 เสียงมันตึ้ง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 เนี่ย
หาของแพงๆไหม
เหมือนเป็นลูกทุ่งเลยเพลงร็อกผมกลายเป็นลูกทุ่งเลยทีเดียวนะนี่ครับเป็นวัสดุนะครับ คงไม่ต้องแกะให้ดูหรอกมั้ง เพราะว่าเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็สั่งวันที่สี่นะครับสั่งใน ในแอป Shopee นะฮะเป็นเป็นอะไรวะโปร flash sale ของเขาอ่ะเออเป็นโปรอะไรเขาตัวอย่างอะไรแหละมันเป็นโปรแบบ ซี ซี อ่ะเออนะครับอันนี้ผมได้มาในราคา สองพัน สองพันสี่ นะฮะ สองพันสี่ เศษๆนะ
ไอว่าที่ผมได้มารีวิวครับ
จาก สามพัน กว่านะครับผมได้มาสองสี่เอ้ย ผมได้มา สองพันสี่
สีทองนะครับซึ่ง
คุณไม่ต้องแกะดูหรอกเพราะว่ามันดีนะ
ที่เพื่อนผม
อันนี้มันเป็นเป็นใบประกันของเขานะครับนี่ต้องเก็บไว้นะอืม
ไปให้เพื่อนผมนะครับ
นะ เงื่อนไขประกันเขาคือคุณต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแถมมาให้อ่ะมีมีครบนะครับนี่อันนี้เป็นไปได้ไม่ต้องแกะก็ได้อันนี้เออนะเก็บไว้เป็นประกันเขาเออ เผื่อของมีปัญหานะครับ
ก็เลยลองลองฟังหน่อยนะครับเต็มที่แล้วก็
นี่ครับ
ว่าตัวนี้เนี่ยจริงแล้วชื่อมันจะอ่านยาก
โอ้ใหญ่เลย โอ้ผมต้องผมต้องใช้สองมือว่ะใช้มือเดียวไม่ได้แน่นอนนะมันโอ้โหมันใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับแป๊บนึงปึ๊บยกมาแล้วนะครับยกมานี่นะปั๊บ
ใน generation นี้เนี่ย
อ่ามีสายให้ด้วยนะครับสายก็มาเป็นซองเลยนะซองแบบซองถุงยางเลยทีเดียวเฮ้ยไม่ใช่ ซองถุงยางที่อะไรนะ
ฟรีนะครับ
กล่องก็เก็บไว้นะ
ก็แล้วแต่
ค่อนข้างใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่กว่ากันเท่าไหร่เนาะผมว่าตัวเล็กก็ก็ใหญ่ประมาณนี้แหละแต่ก็
นะครับคุณได้ลำโพง
มันก็ใหญ่กว่ากันหน่อยนะนะกล่องก็
ใช้คำนี้ดีกว่าเมื่อเทียบกับราคานะครับ
นะกล่องก็
ราคากำลังขับก็ถือว่าเยอะ
เป็นกล่องแบบสวยดีนะใช้แต่เก็บไปนานมันจะเหลืองนะสีขาวนี่
แบบนี้แล้วก็
เหมือนตัวตัวเล็กของผมอะเริ่มเหลืองอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้เล่นเหลืองนะกล่องเหลืองได้ไง
เสียงแหลมปรับเสียงเบสปรับ
อันนี้คือไม่ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะเดี๋ยว
ไม่รู้ดิ
ผมขอรีวิวลำโพงก่อนนะส่วนอุปกรณ์พวกนั้นมันมันดีอยู่แล้วแหละคือไม่ต้อง เปิดให้ดูกันหรอกมั้งผมว่าไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะเดี๋ยวนึงผมขอเอาแกะถุงนี้ออกก่อนนะแป๊บนึงครับโอ้โหแกะมาแล้วครับปั๊บนะ ราคา สองพันสี่ร้อย ได้ขนาดนี้ไอ้เหี้ย บอกเลยว่าของแท้ครับ ของแท้ด้วยนะที่ผมได้มา สองพันสี่ร้อย ตัวใหญ่ขนาดนี้คุณลองคิดดู เนี่ยมือคุณนี่ไม่สามารถหยิบลำโพงแบบคืบหนึ่งได้ <laughs> แน่นอนนะนี่คุณจะไม่สามารถหยิบลำโพงแบบนี้ได้เลยมันใหญ่มากนะ นะนี่คือมือของคนวัยผู้ใหญ่อย่างผมนะเนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ย ผมไม่ใช่วัยเด็กนะผมไม่ใช่เป็นเด็กนะ เออเสียงผมมันจะเหมือนเด็กเลยแต่ผมไม่ได้เด็กละอ่ะ โอเคเรามาลองเปิดดูดีกว่า Welcome to Aiwa นะ เดี๋ยวเราไป test เสียงกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบเปิดสุดแม่งทุกอันเลยนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป test ข้างล่างนะแป๊บนึงนะครับ ต้องไป test ข้างล่างครับ test กับทีวีด้วยนะ เสียงทีวี
มีก้อยสิ้นซอยจุเหล้าขา
นี่นะครับ
วนอยามแลงมันคือสิมีแฮงคันได้จากโบ
ค่อนข้างดังเลยครับ
สาวหนึ่ง
ดูเบสกันครับ
ยังลัดถุงมหากรรมฝากหน้าคอย พุ่นละเด้อแม้งานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญ
ใส่สุดเลย
แจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบัดใดคือเป็น
เนี่ยถือว่าดังอยู่ครับ ต้องลอง test เพลงอื่นก่อนนะแป๊บนึง เรามาดูเพลงนี้กันนะครับ เพลงในตำนาน ที่เขาชอบ test กัน โอ้เบสค่อนข้างกว้างเลย กว้างและใหญ่ นุ่มด้วย แค่นี้พอฮะ เราทดสอบแค่นี้ <laughs> ทดสอบมากกว่านี้จะโดนนะ เรามาลองเพลงแดนซ์กันบ้างนะครับ ว่ามันจะทำเบสได้ดีแค่ไหนบ้างนะ นะ ค่อนข้างโอเคเลยอะ ค่อนข้างโอเคในระดับของมันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเพลงอื่นดีกว่าเรามาลองเพลงพวกเสียงแหลมบ้างนะฮะ เสียงแหลมนำๆหน่อยนะ เนี่ยเพลงเสียงแหลม เบสอาจไม่ค่อยมีเพลงนี้ ทดสอบเสียงแหลมครับ นี่ อันนี้ผมเปิด นะ เปิดสดทุกอัน
오 늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
벌써 몇 번째인지 몰라.
โอเคเสียงแหลมก็ ผมค่อนข้างพอใจนะ เพลงนี้มั่งเดี๋ยวา เนี่ยเพลงนี้เพลงอะไรไม่รู้นะ Vlog ที่อะไรนะ เป็นเพลงไว้ทำคลิปอ่ะ มีเบสจริงนะครับ เบสนี่เบสนะครับ โอ้ โคตรแรง เฮ้ย เบสเอ้ยเบสแรงลมแรงมากเลย เฮ้ย ดูเนี่ยนี่ก็เบสนะดูเบสมัน ดูเบสแรงมากนะครับ โอ้ยเฮีย นะเขามีรูเบสให้นะรูเบสแรงมากเลยนะ มีรูเดียวฮะแต่ว่าดัง ตอนนี้ครับเปิดไปแป๊บเดียวแบตลดขีดหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเร็ววะ โอเคครับก็จบแค่นี้กันนะครับกับสำหรับคลิปรีวิว aiwa นะโอ้โหถือว่าสุดมากๆนะเสียง นะอยากเอาตัวเล็กมาเทียบอยู่เหมือนกันนะครับ รอแล้วนะเดี๋ยวผมเอาตัวเล็กมาเทียบเสียงมันจะต่างกันแค่ไหนนะครับ โอเคครับเราก็เอาตัวเล็กมานะครับเป็นตัวเล็กสีไม้นะครับ แบตเท่ากันด้วยเฮีย เป็นไปได้ไงวะเนี่ยตัวใหญ่ก็ยังอยู่ข้างนะแต่ตัวผมตัวใหญ่ผมปิดไปแล้ว ข้อเสียงสีดำเลยคือฝุ่นเกาะแล้วมันเห็นง่ายมากนะถ้าเทียบสีไม้เนี่ยมันยังไม่ค่อยเห็นนะเออเป็นไม่ได้เอาสีไม้เดียวนะสีดำผมแค่เอามาลองเล่นเฉยนะนะ มาลองสีนี่นะตัวเล็กนะผมใช้มาเดือนกว่าแล้วสองเดือนแล้วมั้งครับตัวนี้ครับ นะแล้วผมก็ burn ไปไม่รู้กี่รอบแล้วด้วยนะเปิด burn ไปประมาณสามสี่รอบได้อะอืม นะอันนี้คือมันได้มาใหม่มันยังไม่ burn นะเสียงอาจจะสู้ตัวเล็กไม่ได้ด้วยเผลอ เสียงมันยังแปลกๆอ่ะเสียงมันยังเป็นไงไม่รู้อ่ะผมบอกไม่ถูกมันยังก้องแก้งอ่ะเสียงมันจะออกแกวก้องแก้งนิดนึง แต่มันก็ยังมีความเป็นเบสของมันนะแต่ว่าย่านเสียงมันจะดูแปลกๆหน่อยคือต้องใช้ไปนานๆก่อนนะตัวนี้คือใช้ไปสองสองเดือนแล้วนะครับ burn ด้วยนะ burn ไปหลายเพลงอยู่นะ เรามาลองดูหน่อย เสียงอาจจะดีกว่า โอ้ ผมว่าเสียงไม่ค่อยต่างกันเลย เออตัวเล็กเสียงดีกว่าอีกนะแต่แต่เบากว่านิดเดียวนะ ตัวเล็กนี่ไม่รู้ว่าสามสิบวัตต์หรือยี่สิบวัตต์นะ เสียงไม่ต่างกันมากนะ ตามสเปคเนี่ยตัวเล็กน่าจะยี่สิบวัตต์เอ้ยไม่ใช่น่าจะสามสิบวัตต์นะครับ นะตัวนี้คือหกสิบวัตต์ตัวนี้น่าจะคูณสองตัวนี้ แต่ผมรู้สึกว่าแม่งไม่ความดังไม่ค่อยต่างกันวะผมก็งงกันนะ ความดังไม่ค่อยต่างกันเฉยเลยนะ นะตัวนี้คือเบสเบสหนักกว่านะมันใหญ่มันหนักกว่านะตัวนี้แต่ตัวนี้ก็เบสก็ไม่ได้แพ้เออ ก็เป็นไปได้ใช้สองตัวพร้อมกันแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวผมลอง burn ไปสักพักก่อนเดี๋ยวว่าถ่ายคลิปไปดูอีกทีกันตัวนี้นะเพราะว่ามันยังได้มาใหม่อยู่นะ มันเป็นตามฉบับของ Aiwa อยู่แล้วนะครับคือได้ได้มาใหม่ๆเสียงมันจะก้องแก้งอยู่แล้วนะครับเสียงมันยังแปลกๆอ่ะเออมันยังไปไม่สุดนะครับไปไม่สุดทุกย่านเสียงนะเวทีเสียงมันดีแล้วอ่าแต่ว่า ย่านเสียงมันยังดูแปลกๆอยู่นะบางอันนะนะคือเบสมันนำอยู่นะตอนแต่เสียงกลางแหลมมันยังไปไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ ต้องลองไป burn ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับสำหรับลำโพง aiwa นะครับก็ ไม่ได้อวยอะไรมากหรอกคือ มันสู้ Marshall ไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้าเทียบรุ่นอื่นที่ราคาเท่านี้ผมบอกแล้วว่า กินกันลงยากอืมแค่นั้นแหละ นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาแค่นี้นะครับตกลงกูจะรีวิวตัวเล็กกับตัวรีวิวตัวใหญ่ <laughs> โอเคสีดำก็สวยอีกแบบนึงอ่าโอเคใครชอบก็ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์นะหรืออยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับลำโพงนะเกี่ยวกับลำโพงพวกนี้อีกนะก็ลองขอมาได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ นะเอามาลิงก์กันสองตัวอ่าเดี๋ยวลิงก์สองสองตัวผมว่าทำทำดูผมไม่รู้มันทำยังไงนะเพราะว่าตอนนี้ลำโพงมันอันเดียวกันแหละแต่มันลิงก์ด้วยกันยังไงอันนี้ผมไม่รู้กันเดี๋ยวลองไปทำมั่วๆดูนะครับนะ นะถ้าลิงก์ถ้าลิงก์สองตัวน่าจะเป็นซุปเปอร์มหาเบสคูณสองแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ